ครับขอเชิญคณะที่นำสวดมนต์นะฮะและขอเชิญแกนนำทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
นโยบายของลุงกำนันนะครับ ต่อไปนี้ทุกเย็นเนี่ย หลัง6 โมงเย็นเมื่อเราเคารพธงชาติแล้ว เราจะร่วมกันสวดมนต์นะครับ ส่วนพี่น้องซึ่ง เป็นพี่น้องมุสลิมนะครับท่านก็จะอยู่ในอาการสำรวมแล้วก็ระลึกถึงที่ท่านเคารพนับถือนะครับรวมทั้งพี่น้องศาสนาอื่นด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อ เป็นการตั้งสมาธินะครับแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ต่อไปนี้ไปเนี่ยทุกๆเย็นหลังเคารพธงชาติเราก็จะร่วมพิธีนี้ด้วยกันทุกวันนะครับ เมื่อเสร็จจากการสวดมนต์ไปแล้วกิจกรรมต่างๆก็จะดำเนินไปตามปกตินะครับ ส่วนตอนเช้าเช้ามืดนะครับ ใครที่บ้านใกล้เรือนเคียงหรืออยู่ในที่บริเวณที่ชุมนุมเนี่ย ตั้งแต่ ตี 5:30 ตี 5:30ถึงประมาณสัก6 โมงเศษๆนะครับ6 โมงเกือบครึ่งจะมีแอโรบิกของชมรมเขาตรงนี้ทุกวันนะครับทุกคนสามารถที่จะร่วม เต้นแอโรบิกได้ทุกๆเช้านะครับคณะมาแล้วนะครับขอเชิญเลยครับ
เดี๋ยวผมเขียนเดี๋ยวผมจะผิด
ขอคารวะ ขอคารวะพี่น้องทุกๆคนนะครับ กลุ่มเรามาจะมาช่วยนำสวดมนต์แล้วท่านดูส่งจากบทสวดมนต์ที่จะยิงขึ้นที่จอนะครับแล้วเราก็จะสวดมนต์ไปพร้อมกันนะครับ เริ่มต้นนะครับเราจะบูชาพระรัตนตรัยด้วยกันด้วยการกล่าวอรหังสัมมาขอเชิญนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เราจะกล่าวนโมสามจบพร้อมกันนะครับเป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้านะครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติเมื่อเราได้สวดมนต์แล้วนะครับแสดงว่าเราได้บำเพ็ญบุญญกริยาเมื่อบำเพ็ญบุญกริยาแล้วทางศาสนาบอกว่าให้อุทิศส่วนกุศลนั้นให้ ทั้งผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่และผู้ที่สิ้นชีวิตไปแล้วนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เสียชีวิตไปจากการที่เข้ามาร่วมชุมนุมเราก็จะกล่าวบทอุทิศส่วนกุศลด้วยกันนะครับขอเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้า เมื่อจิตเราเปี่ยมด้วยเมตตาแล้วนะครับขอให้เราแผ่เมตตาสำคัญที่สุดคือแผ่เมตตาให้กับตัวเองก่อน เพื่อจะได้มีจิตที่ปรารถนาดีต่อคนไม่เบียดเบียนกับใครนะครับแล้วจึงจะ แผ่เมตตาให้กับสรรพสิ่งทั้งหลายขอให้เรากล่าวเป็นทั้งภาษาบาลีและภาษาไทยนะครับ อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุข นิทุโขโหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์อเวโรโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียน อัพยาปัชโชโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียน สุขีอัตตานังปริหารามิ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปาริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ต่อไปนะครับ เราจะสวดคาถาโพชฌงค์ด้วยกันคาถาโพชฌงค์นี้เป็นคาถาที่ใช้มาแต่ครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็ทรงใช้คาถาโพชฌงค์นี้นะครับสวดสำหรับผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเพื่อให้มีสุขภาพดีเราก็จะขอตั้งใจสวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่กำลังได้รับการรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลจากการบาดเจ็บด้วยนะครับ โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปิติปัสสัทธิโพชังคาจะตถาปเร สมาธุเปขโพชังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมาทักขาตา ภาวิตาพหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายะ นิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทา เอกัสมิงสมเยนาโท โมคคัลลานันจกัสสปัง ขีลาเนทุขิเตทิสวาโพชังเคสัตตาเทสยิ เตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลัญเยนาภิปีลิโต จุนทัตเถเรนะตัญเยวะพนาเปตวานะสาทลัง สัมโมทิตวาจะอาพาธา ตัมหาวุธาสิฐานโส เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา ปาหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมัคคาหาตะกิเลสาวะ ปัตตานุปติธรรมตัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา เพื่อให้เราเกิดมีความมั่นใจในความปลอดภัยนะครับเราก็จะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่มาประดิษฐานที่ตัวเราเพื่อให้เกิดความสบายใจและเป็นเครื่องยืนยันว่าเราต้องประพฤติตัวดีเพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ ประดิษฐานอยู่กับตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นก็จะเชิญพวกพี่น้องช่วยกันสวดชินบัญชรนะครับเริ่มต้นในสี่คาถาแรกนั้นก็เป็นการกล่าวระลึกถึงสมเด็จโตนะครับ ปุตตะกาโมละเพตุตังทานกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนาราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพระพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง บุเรอุปภาดาโร หาทายเยเตอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุลากัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโคตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสทิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเท ราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตาวันโตชิโนรสาชาลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกังทาชะคังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยสุตตกังอากาเสชะทนังหาสิเสสาปากาลสันทิตา ชินานาวรสังยุตตา สัตตปากาลลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา ทาหิรัชตุปัทถวา อาเสสาวินยังยันตุ อานันตชินะเตชะสาวาสโตเตสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหารันตังมหิตเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จารามิชินาปัญชเรติ ต่อไปจะชวนพระพวกช่วยกันสวดบทพาหุงนะครับหรือเรียกว่าพุทธชัยมงคลคาถา เป็นการกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ประที่มามีการมาผจญพุทธเจ้าถึง8ครั้ง และพุทธเจ้าได้สั้นทรงเอาชนะสิ่งเหล่านี้ด้วยความดีครับเอาชนะความชั่วและสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นมงคลนั้นก็คือว่าผู้ที่มีผจญพุทธเจ้านั้นกลับมาสวามิภักดิ์แล้วก็นับถือพุทธเจ้าอย่างเช่นองคุลิมานเป็นต้นหรือนางจินจานวิกาหรือแม้กระทั่ง สัจจกนิคนนะครับ เราก็จะสวด พาหุงด้วยกันและในท้ายของบทแต่ละบทนั้นจะบอกว่าด้วยชัยชนะของพุทธเจ้านี้ขอชัยมงคลจงบังเกิดขึ้นแก่ท่าน พาหุงสหัสสมพินิมมิตาสาวุทันตัง คลีเมขลังอุทิตาโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมาพิยุตชิตสัพพรติงโครัมปนาระวะกะมัคขมัทัตทยัคขัง ขันติสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงคชวรังอติมัตถภูตัง ทาวัคคิจักกะมัสนีวสุธารุนันตังเมตตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตะคะคะมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานกัตถะมุทรังอิวคัพพินียาจินจายทุตถวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจกวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปาสนิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทะพุทธังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเทระพุชเคนะขมาปยันโต อิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุคาหะทิทิพุทธเกนะสุขัตหะขัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิทิภกาภิธานัง ญาณาภเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถา โยวาจโนทินาทิเนสารเตมะตันที เหตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิ โมขังสุขังอธิธเมยนะโรสัพพัญโย เราจะต่อด้วยชัยปริตนะครับชัยปริตนี้เป็นการกล่าวถึง ชัยชนะของพระพุทธเจ้าเมื่อมีมารมาผจญและในท้ายของชัยปริตนั้นคือจะมีการกล่าวว่าในการกระทำดีทุกๆอย่างไม่ต้องเลือกเวลาทุกอย่างทุกเวลาเป็นเลิกดีทั้งสิ้นและก็จะได้ชัยชนะ มหาการุณิโกนาโถ หิตายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเล สักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อัปปราชิตาปัลลังเก สีเสปะทาวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังธรรมจาริสุ ปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปานิทิเตปะทักขินา ปะทักขินานิกัตวานะละพันตัเท ปะทักขิเน เราจะปิดท้ายด้วยสัพพมังคลคาถานะครับเป็นคาถาซึ่งบอกว่าขอชัยมงคลจงบังเกิดขึ้นแก่ท่านขอให้เทวดาคุ้มครองท่านและด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยขอท่านจงมีความสวัสดีทุกเมื่อขอเอาบทเบอร์15นะครับที่ฉายสไลด์นะครับเอาอย่างยาวนะครับไม่ใช่อย่างย่อภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต เมื่อจิตใจเราได้รวมสงบนิ่งแล้วนะครับขอให้เราสงบใจนิ่งต่ออีก1 นาทีนะครับเพื่อจะแผ่พลังจิตใจของเราแผ่ไปทั่วรอบทิศเลยเพื่อให้เกิดแผ่ความเมตตาไปทั้งจด ดินฟ้าและลงไปถึงดินแดนมันนรกด้วยนะครับขอ1 นาทีนะครับ ขอให้เรากล่าวสาธุพร้อมกัน3 ครั้งนะครับสาธุ สาธุ สาธุ ขอให้เทวดาอารักษ์ที่มาฟังการสวดมนต์ของเราได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วยนะครับขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณคณะสวดมนต์นะครับปรบมืออีกครั้งครับพี่น้องครับ ก็ แผ่เมตตา ได้บุญได้กุศลแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์พี่น้องครับ แต่ว่าอย่างไรเสียนะครับ